สวัสดีครับผมมาอยู่กับช่องคนมักลอบอีกคือเก่าเนาะครับ ได้เวลาลุ้นรอบของเฮาแล้วครับผม กะมาลุ้นมาเบิ่งเนาะครับเนาะว่าเฮาสิมีแต้มบ่มื้อนี้ ไปครับไปลุ้นกันครับผม ปลาสลิดครับ ปลาสลิดกับเต่าหน่อยเนาะ อยากต้องการเอาไอ้เรื่องของ ปลาคอแต้มแรกมาแล้วครับ ปลาคอใส่สวยๆครับผมมาแล้วแต้มแรกเข้าปลาคอครับ โอ้หลังนี้สองแต้มครับผม ปลาคอกับสลิดนะครับเนาะ โอ้หมานครับผม จกมาสี่หลังแล้วว่าท่านพ่อจากหลังเข้ามือนี่ กลับแล้วครับ โอ้คออีกแล้วครับผม โอ้โถหลังอีกไหม โอ้หลังอีกย่างมาครับผม สลิดตีตัวกับปลาคอตัวนึงครับผมปลาคอใส่งามเนาะ โอ้ใส่ไง โอ้ปลาสลิดไหมนี่ตัวใหญ่เลย โอ้มันมันครับมือนี่ สลิดสี่ตัวครับผมหลังนี้ครับปลาคอตัวนึง มันครับมันมัน เดี๋ยวมาลุ้นเบิ้งหมูที่เป็นฟ้าเพียครับ สลิดครับผม สลิดสองตัวครับปลาตองน้อยตัวนึง ปลาตองน้อยๆแห้งเข้าไปครับ สลิดครับผม โอ้หมาสลิดแล้วหมื่นสลิดสามแต้มครับหลังเดียวเนาะ หอยกระไรอยู่ในที่หอยออกอยู่ ครับมาลุ้นเบิ่งรอบใหม่ของเฮาเนาะเอาลงมาเมื่อวานนี่ครับยังมื้อแลง เบิ่งว่าสิมีปลาหยังมาเจิมรอบให้เฮาจักโตบ่ ธรรมดามันก็บ่ทันได้เข้าดอกเนาะครับรอบใหม่เฮาเฮาเพราะว่ามันยังเหม็นใหม่อยู่ครับไม้ไผ่มันยังเหม็นอยู่เนาะ นี่อยู่ครับผม โอ้หอยมากินไหมเฮา สลิดแต้มนึงครับ ปลาสลิดมาเจิมรอบใหม่เฮาแล้ว ไม่เห็นเหม็นเนาะครับหอยก็เลยหุ่มหลาย หลังนี้ สลิดครับปลาตะเพียนครับ ตะเพียนหน่อยเนาะ โอ้ สลิดแต้มหนึ่งครับหลังนี้ สลิดสองแต้มครับหลังนี้ สลิดสองแต้มกับอีจนตัวหนึงเนาะอ๋อปลาสลิดนะ โอ้โหย่างไงเลยครับ น้องๆฟ้ามือเลยเนาะ โอ้ ตัวนี้กับปลาคอครับ โอ้ยปลาคอหลายแต้มเลยเจ้า สยามมานี่ สามสี่แต้มแล้วเนาะ ครับผม กับปลาคอเนาะ กาจริงนี่สี่หาแต้มแล้วครับ มันหมานครับมือนี่หมานมาตั้งแต่หัวคลิปเลยครับ โอ้ยครับ ปลาคอใหญ่ครับผม บักย่างใหญ่เลยหลังนี่ โอ้ยปลาคอใหญ่ปลาสลิดกับตัวใหญ่ครับ ปลาโถ เบิ้งตัวปลาสลิดก่อนครับ ทุกสองตัวเนาะ โอ้ ไอ้บักคอใหญ่มาอีกแล้วครับผม เบิ้งตัวสลิดครับ โอ้ตัวซ่อนแห้งตัวปลาสลิด ใหญ่แห้ง ไม่ดิ้นครับดิ้นแล้วดิ้นแล้ว โอ้โหครับ รถเด็ดอีกแล้วครับผม ผมเนาะครับเนาะ เป็นโลเลยครับหลังนี้สลิดเนาะ โอ้มันมันครับผม โอ้หลังนี้ก็ซี่โตครับ โอ้เข้ามาสลิดครับมือนี้เนาะ โตปลาสลิด ตัวนี้ไงครับสลิดเนาะ ผลงานปลาคอเขาครับ เริ่มมาแล้วเนาะปลาคอเขาเนาะ ปลานิ่มครับผม ปลานิ่มเต็มแรกมาแล้วครับเต็มสวยๆห้องครับผมโอ้โหหมานหมานหมาน มือเนี่ย มันหมานเด้อเทียนี่เด้อ ใส่สวยครับแต่ว่าบ่ใหญ่ปานใดเนาะ ใส่พองงามครับ สองตัวสามตัวโลเนาะถือว่าใหญ่อยู่ครับปลานิ่มธรรมชาติเนาะ โอ้โหครับหลังนี้ปลานิ่มสามแต้มครับผม อู้หมานหมานครับมือนี่ ครับนี่ใส่เดียวกันใส่งามๆนะครับเนาะ เอาอีกแล้วครับข้างมือนี่หมานปลานิ่มอีกแล้วครับ แต้มแรกครับ แต้มสองครับผม แต้มสองครับ แต้มสามบักข้างแดงครับ ข้างแดงจึงครึ่งเลยเนาะตัวนี้เนาะ มามาครับ ปลานิลมาสี่แต้มแล้วครับ ปลานิลเนาะ นี่เป็นปลาข้อครับผม โอ้มันมันครับมึงเนี่ย เอายังมีอีกครับเรายังมีอีกเนาะ เบื้องรอบแล้วนี่เฮาครับผม ทั้งเอียงทั้งบวมเนาะ คนนะครับ ตะไคร่ทั้งหลังมันเนาะผมใส่สองสั้นนะครับนี่ขาดแล้วครับสั้นแรกขาดแล้วเนาะ สั้นแรกห้อยขาดแล้วครับ ดีครับที่เขาซ้อนสองเนาะทั้งหลังมันเนาะ เดี๋ยวตั้งกล้องก่อนเดี๋ยวยกขึ้นในเบื้องครับว่าสิตัวใหญ่บ่ทั้งบวมทั้งเอียงเนาะครับเนาะ บักยางไงครับผมอื้อเจ้าอาลานครับผม เบิ้งเลยครับ ดีที่เขาใส่สองสั้นครับตะไคร่ทั้งหลังมันเนาะ เจ้าอาลานครับ ข้อตัวนี้ บิ๊กจอดบิ๊กจอด อีกแล้วครับปลาตองครับผม โอ้ปลาตองตัวนี้กับปลาสลิดใหญ่สองตัวครับ ปลาตัวปลาตัวปลาสลิดไง อันซ่อนครับ อันซ่อนตัวปลาสลิดเนาะ ใหญ่ครับอีหลี คือมันตกเรือหามั้งเลย ปลาตองกันใหญ่ครับ ตองใส่ถุงดีกว่าเป็นออกจากเรือไว้ หลังนี้สามแต้มครับสลิดสองปลาตองหนึ่งเนาะ โอ้ปลาดุกครับ หลังนี้ได้ปลาดุกเนาะ โอ้ปลานิ่นครับ มานะครับมือนี้ ปลานิ่นแต้มที่หาครับ แต้มที่หาแล้วมือนี้ อ่าครับผม ตอนนี้เฮาก็ยามรอบแล้วแล้วเนาะ กลับมาเบิ่งผลงานปลาร่วมมันๆของเฮามื้อนี้กันครับ มื้อนี้ถือว่าหมานเนาะครับเนาะ ครับ นี่ปลานิ่นใส่งามๆมาหาตัวเนาะรุ่นสองตัวโลครับปลานิ่นรุ่นนี้เนาะ สองตัวโลนี่ได้อยู่ครับ ใส่งามๆครับผมพอดีกระปิ่งเนาะ ในเรือนี่ก็สิเป็น ปลาดุกแน่ปลาสลิดแน่ครับผมปลาสลิดมีแต่ตัวใหญ่ เกือบน้องๆฟ้ามือพุ่นละปลาสลิดก็ได้ เมื่อผลงานปลาคอร่วมของเฮาครับมื้อนี้ อู้ใส่งามๆครับใส่งามๆใส่ใหญ่ๆเลยเนาะปลาคอเฮามื้อนี้เนาะ มันๆครับผม สำหรับคลิปนี้ก็สิฝากไว้ส่ำนี้ครับผมคลิปหน้าเฮาสิมีผลงานบ่กะมารอลุ้นนำกันครับ คลิปนี้สวัสดีครับผม